สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายจะมาอัปเดตต้นบวบค่ะที่เราได้ทำการปลูกไปนะคะ หลังจากปลูกไปได้ประมาณ 5-6 วันเท่านั้นเองค่ะทุกคนตอนนี้ต้นกล้าของบวบเนี่ยก็เริ่มออกมาให้เราเห็นแล้วนะไม่ใช่แค่เริ่มค่ะคือออกมาให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะต้นกล้าของเรา ต้นกล้าบวบนะคะ อาจจะมี <laughs> วัชพืชปนเยอะค่ะทุกคน เพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะอันไหนต้นบวบกันแน่นะนี่นะคะ นี่ค่ะนี่นะคะ วัชพืชคือเล็กๆนะทุกคน เนี่ยค่ะที่แต่ปลูกไปเป็นแถวเนี่ยคือบวบค่ะ ก็ได้ออกมาแล้วเนาะหลังจากที่เราได้มีการ หยอดเมล็ดไปค่ะ วัชพืชก็เพียบเลย ต้องคอยมาถอนเรื่อยๆเลยค่ะ ช่วงที่ต่ายไม่ได้รดน้ำเนี่ยนะคะคือหมายถึงว่าตอนที่แปลงนี้เนี่ย ยังไม่ได้มีการปลูกอะไรเนี่ยวัชพืชเขาก็ไม่ได้ขึ้นดีนะทุกคนน้อยเลยนะคะวัชพืชคือน้อยเลยพอเรามีการรดน้ำไปใส่ปุ๋ยไป วัชพืชก็มาพรึบเลยค่ะ ให้ความชื้นให้ปุ๋ยไปหน่อยนะคะวัชพืชก็มาเต็มเลยทางนี้ก็เกิดแล้วนะคะนี่ต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าของบวบนะทุกคนนี่ค่ะ นี่วันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ดูนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะคิดว่าเอ๊ะปลูกแล้วไม่อัปเดตเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก็จะพยายามอัปเดตให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ ว่า หลังจากที่เราหยอดเมล็ดไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างมีการพัฒนามีการอัปเดตอะไรยังไงบ้างดูตรงนั้นสิคะหญ้าเพียบเลยนะเดี๋ยวแต่ก็ต้องมาทำการถอนออกไป เอาละค่ะเดี๋ยวรอต้นเขาโตกว่านี้เราถึงจะมีการบำรุงนะอันนี้ตั้งแต่หยอดเมล็ดมาแต่ยังไม่ได้บำรุงนะคะ รดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็รดด้วยน้ำสาวข้าวเท่านั้นนะยังไม่ได้มีการบำรุงแต่ว่าดินเนี่ยตอนที่ปรุงดินคือผสมปุ๋ยไปแล้วนะคะใส่ปุ๋ยคอกใบไม้แห้งกับมะพร้าวสับใส่ไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอัดแน่นจนเกินไปนะคะก็คือมีการปรุงดินก่อนนั่นเอง วันนี้มาอัปเดตสั้นๆค่ะให้กับเพื่อนๆได้เห็นว่าต้นกล้าบวบที่เราหยอดเมล็ดเนี่ยได้เกิดออกมาแล้วนะคะ โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมารดน้ำต้นบวบนะคะ นี่ค่ะวันนี้เราจะมาบำรุงกันค่ะตั้งแต่ต้นเขายังเล็กๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นบวบที่ต่ายหยอดเมล็ดเองนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะเขากำลังเจริญเติบโตดีเลยค่ะ ต้นชูตั้งใบดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มบำรุงเขานะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย ตั้งแต่ต้นเขายังเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ บวบเป็นพืชที่ออกดอกแล้วก็ให้ผลนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต่ายก็จะเน้นเลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะเน้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ เร่งการออกดอกออกผลค่ะ และต้นพืชเมื่อติดดอกออกมาแล้ว ดอกไม่ร่วงเร็วนะ เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของขั้วเหนียวด้วยค่ะ ก็จะใช้ฮอร์โมนไข่เลย ใช้ตั้งแต่ต้นยังแบบไม่ออกดอกเลยนะ ต้นเล็กๆเลยนะคะ ก็กะกะเอาค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วช่วงนี้แถวบ้านอากาศหนาว ฮอร์โมนไข่ก็เลยดูจับตัวเป็นก้อนหน่อยนะคะ แถวบ้านเริ่มอากาศเย็นๆค่ะ คนให้เข้ากัน การบำรุงพืชผักนะคะ เวลาบำรุงเนี่ยไม่ต้องใช้พวกฮอร์โมนเยอะนะ ใช้นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าให้เราใช้เป็นประจำค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เวลาไต่รดก็จะราดไปแบบนี้เลย ก็ค่อยๆเคลื่อนไปค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวเดินอ้อมมาทางนี้ พอดีว่าเมล็ดบวบหมดนะ ก็เลยได้ใส่ถั่วฝักยาวไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ เวลารดฮอร์โมนนะ ก็จะทำแบบนี้ประมาณนี้เลยค่ะ ผสมในบัวรดน้ำแล้วก็ราดรดไปหน่อย แต่ว่าจะใช้งานเป็นประจำนะคะ เราก็ต้องราดรดเขาเป็นประจำใช้พวกฮอร์โมนไข่เนี่ยเป็นประจำค่ะ แต่ก็จะสลับกันด้วยนะทุกคนจะไม่ได้ใช้ฮอร์โมนไข่เพียงอย่างเดียวค่ะ ก็จะใช้พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงร่วมด้วย แล้วก็บางครั้งก็ใช้เป็น EM ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ชวนทุกคนนะคะ มารดน้ำในยามเช้าค่ะ ต้นบวบนะกำลังเจริญเติบโตดีเลยค่ะทุกคน นี่ต้นนี้เขาเริ่มออกหนวดมาแล้วนะคะ มือจับนะ นี่ค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะ พอต้นพืชนะคะ เวลาที่เขาออกมือจับมาแบบนี้นะคะ เขาจะแบบเติบโตเร็วมากอะ ต้นจะสูงขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเขาออกมือจับมาแบบนี้แล้ว ถ้าเขาได้เกาะกับอะไรบางอย่างนะ ได้เกาะกับค้างผักได้อะไรอย่างเงี้ย ต้นเขาจะไปเร็วมากเลยค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะก็พาทุกคนนะคะมาชม มารดน้ำต้นพืชต้นผักนะคะเร่งการเจริญเติบโตค่ะ บำรุงต้นบวบค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ต่ายจะมาอัปเดตพัฒนาการของต้นบวบให้ชมกันค่ะ ต้นบวบของต่ายออกดอกแล้วนะคะ เหลืองๆเนาะ ออกดอกแล้วนะคะนี่ค่ะดอกเหลืองๆแบบนี้ไม่พอเท่านั้นนะคะติดผลแล้วด้วยค่ะทุกคนนี่ ติดผลแล้วนะคะ นี่ค่ะ บวบค่ะ โอ้ติดแบบข้อใกล้ๆกันเลยนะ นี่ค่ะทุกคนนี่เลยนี่เลย นี่ค่ะ บวบที่ปลูกไว้นะคะติดแล้ว นี่ด้วยค่ะ ข้างบนนี้อ้าว เป็นยังไงกันบ้างคะพยายามที่จะรดบำรุงเขานะคะ เขาก็ให้ผลผลิตมาค่ะ ต้นบวบของเราติดดอกออกผลแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็มาถ่ายอัปเดตพัฒนาการของต้นบวบให้ดูนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ ติดดอกแล้วค่ะ แล้วก็ออกผลแล้วด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ บวบนะคะ เล็กๆด้านล่างก็มีค่ะทุกคน เพื่อนๆที่ปลูกนะคะเป็นอย่างไรบ้างก็อัปเดตพูดคุยกันหน่อยค่ะ บวบและถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวยังไม่ออกผลนะคะ ถั่วฝักยาวยังค่ะนี่ที่ปลูกอยู่นะคะถั่วฝักยาวยังเลย บวบทางนี้ก็ยังนะคะนี่ค่ะต่ายก็จะอัปเดตให้ดูเลยค่ะ ยังไม่ออกดอกนะคะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะออกแล้วค่ะเพราะเขาเริ่มมาแล้วค่ะ แต่ทางนี้ออกไวเลยนะคะทางนี้ออกไวกว่า ติดดอกออกผลแล้ว เพื่อนๆที่ปลูกอยู่เป็นอย่างไรกันบ้างอัปเดตบอกกันหน่อยค่ะ ผักบุ้งกำลังงามเลยนะคะผักบุ้งกำลังงามมากค่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดผักบุ้งกันนะคะ สดชื่นมากค่ะเวลาเดินเข้าสวนยามเช้า โอเคค่ะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนเข้าสวนอีกแล้วนะคะ บวบของเรา ได้เวลาเก็บแล้วนะคะก็เลยให้แม่ เข้าสวนมาเก็บค่ะ นี่นะคะลูกยาวๆเลย ถึงไหมเอ่ยอยู่สูงๆนะคะ ถ้าไม่ถึงเดี๋ยว
โอ้ยถึง
เอาเก้าอี้มาไหม
ยื่นมือไป
โอ้โห สองลูกนี้ยาวๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวต่าย ถือให้ดูนี่ค่ะ เราก็จะได้เก็บผลผลิตนะคะ เป็นบวบอีกแล้วนะคะ จากที่คราวที่แล้วเราก็เคยเก็บดกๆหลายรอบมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะ รอบนี้จะดก เหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่า จำนวนต้นที่ต่ายปลูกน้อยลงนะทุกคน ต่ายปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะคะ รอบนี้นะคะ ปลูกน้อยกว่าเดิมนะ ระหว่างนี้ให้แม่เก็บไปก่อนนะคะ ต่ายก็เอามาใส่ตะกร้า ได้4ลูกแล้วนะคะ นี่ มาแม่ต่ายถือให้ ได้มาอีกนะคะ ชึบ น่านใบมันบังอยู่ นี่ข้างบน แอบหลบอยู่ แอบซ่อนอยู่นะคะ ต้องเปิดดูแบบตามหลังใบด้วยนะคะ เพราะบางทีเขา หลบอยู่ ลูกเล็กๆ แต่ว่าเขาแก่พอเก็บแล้วนะคะ ก็จะ เก็บมาเลยนะคะ ทุกคนเอามาใส่ตะกร้าเลยแม่ อุ้ยตก นี่นะคะ แล้วตอนนี้แม่ก็ กำลังเก็บมะเขือนะคะ มะเขือเปราะ ก็มีให้เราเก็บตลอดนะคะ นี่ลูกนี้ <coughs> ทางนี้ นั่นไง
ให้หมดก่อน
หมดยัง หมดแล้วก็ ทางนี้ก็มีอยู่นะคะ ชึบ หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะคะ ชุด
ไปดู
แม่จะไปดูมะเขืออีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ผักที่เราได้ตอนนี้ มีบวบ มะเขือ แม่นั่นไงใบเขาบังอยู่ นี่แม่เดินเลยไปแล้ว นั่นตรงศอกตรง นั่นแหละ ทางนี้ก็มีมะเขือให้เก็บ เอาเลยมาใส่ตะกร้า ทางนี้ก็ กำลังออกดอกนะคะเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้เก็บ หมดหรือยังเอ่ย แม่ก็กำลังเดินสำรวจดูนะคะว่ามีอะไรเก็บได้อีกนะ เมื่อวานฝนตกชุ่มเลยค่ะทุกคน ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ น่าจะเป็นเพราะพายุเข้านะคะ แล้วก็แปลงผักของเรา หลังจากฝนตกนะคะก็สดชื่นเลยนะคะสดชื่นแบบนี้เลย สดชื่นมากๆนะคะแปลงมะระแล้วก็แปลงบวบค่ะ ตอนนี้แม่ก็ กำลังเก็บผัก watercress นะคะ
เอา watercress ไปกินบ้าง
นี่นะคะที่ปลูกไว้อยู่ในล้อยางนะคือปลูกไว้นิดเดียวแล้วเขาขยายพันธุ์ของเขาเร็วมากๆนะบางคนบอกว่าไม่ใช่ watercress บางคนบอกว่าเป็น Brazilian spinach นะคะ ก็แต่อาจจะพูดชื่อผิดนะ
เอาพอจะกิน
นี่นะคะก็ได้ผักมากินค่ะ เอาละค่ะ ได้แล้วนะคะ วันนี้เราก็น่าจะ เก็บได้เท่านี้นะทุกคน อ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวให้แม่ถืออ่ะ แปลงผักผลผลิตที่ได้ในวันนี้ค่ะ ก็เท่านี้นะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะเข้าสวนพร้อมกันกับต่ายค่ะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ